สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดิน ผู้ที่เกิดตั้งแต่ราศี อ่าพฤษภมังกร แล้วก็อ่ากันค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คัดกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ ฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทาง มีสำหรับคนที่คลุมเครือและคนโสดและคนโสดแล้วก็ปิดท้ายการงานการเงินให้นะคะ ของนี้จะออกแบ่งเป็นตะวันตก ถ้าใครคิดว่าดูศาสตร์ไทยดูได้ไหม ถ้ามาตรงกับเนื้อเรื่องของคุณดูได้เลยนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ของพื้นดวงนะคะ ก็ดูเป็นแบบเหมือน guideline เอาไปแก้ไขในชีวิตประจำวันของเราก็ได้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ เราควรจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ได้อย่างไร แล้วทำยังไงให้ชีวิตคู่มันดีขึ้นนะคะ อ่ะ ก็ฟังไว้เป็นความสนุกดีกว่านะ ไม่ต้องกดดันเราและกดดันคนที่ อ่า เรารักด้วยนะคะ มา มาดูให้กับคนที่คลุมเครือเลยดีกว่าของชาวธาตุดิน The Emperor ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีบุคคล อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่บอกว่าการสื่อสารการพูดคุยมัน มันก็ยังมี แต่ไพ่เหมือนมีก็เหมือนไม่มี มีไพ่ The Hangman แล้วไพ่ The Tower เลย ในลักษณะว่าคุณอาจจะเลิกกันหรือเปล่า เหมือนปล่อย เหมือน เหมือนเสียใจกับความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันก็เสียดายนะคะ ไพ่บอกว่ามันเหนื่อยเหมือนกัน ทั้งรัก ไพ่บอกว่าทั้งรักอะ แต่ก็ยังมีความระแวง ในเรื่องรักสามเศร้า ไพ่ The Lover จริงๆคุณก็รักทั้งหลงแหละนะ ดูจากไพ่ มัน มันเป็นความรักที่มันมีความรักความหลงนะคะ แล้วไพ่บอกว่าอาจจะมีระยะทางความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีด้วยความระยะทางของคุณด้วยหรือเปล่า คุณอาจจะอยู่แดนไกลหรือเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศ อาจจะเป็นชาวต่างประเทศหรือต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างศาสนาก็เป็นไปได้นะคะ ณ ตอนนี้กลายเป็นว่าเจ็ดถ้วย เหมือนจับต้องอะไรไม่ได้เลยณตอนนี้คือความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันจับต้องอะไรไม่ได้เลยนะคะ อ่ะ ไพ่บอกว่าในลักษณะที่ ความรักความสัมพันธ์คุณไปได้ต่อไหม อันนี้อันนี้ต้องบอกเลย Wheel of Fortune ไปได้ต่อ มี The Tower The Hangman จริง ความรักความสัมพันธ์มันจบ ใช่ จบ จบ The Fool ปล่อย จริง เหนื่อย จริง แต่ถ้าในสำรับนี้ไม่มีคำว่า Wheel of Fortune อันนี้นิดบอกได้เลยว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะจบไปแล้วก็ได้ แต่คำว่า Wheel of Fortune นะคะ ไพ่บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคืนดี กลับมาหากันอยู่ แต่ต้องบอกไว้ก่อน แล้วแต่บุคคลนะ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นแล้วแต่บุคคล บางคนก็อาจจะไม่กลับมาเลย บางคนอาจจะกลับมา ก็ฟังไว้เป็น guideline เพราะความรักความสัมพันธ์ของคุณ มีหกกระถา มีความขัดแย้ง มีความที่อยากเอาแต่จะเอาเอาชนะซึ่งกันและกัน มีความระแวง ทั้งรักแหละนะ แต่ความสัมพันธ์ทำไมมันดูนิ่ง อืม แต่ไพ่บอกว่า Wheel of Fortune ดี มันจะดีขึ้น ถ้าเราไม่คิดมาก หรือมโนไปเอง ในขณะนี้ ในช่วงนี้ ต่อให้เขามีตัวเลือกเข้ามา หรือคุณมีตัวเลือก นี่ต้องบอกไว้เลยว่า มันยังเป็นสิ่งที่ยังไม่จับต้องนะคะ มันได้แค่เป็นเรื่องมโนหรือคิดเพ้อฝันไปค่ะ ก็คือยังไม่มีความชัดเจนหรือว่าอาจะเอามาเป็นตัวเป็นตนนะคะ อืม ไพ่ อาจจะมีเรื่องของบุคคลผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อ่า อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าเรา หรือความคิดที่เยอะกว่าเรานะคะ ไพ่อาจจะสลับได้ก็อาจจะเป็นเราก็ได้นะ ในที่นี้นะคะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีเมษ มิถุน นะคะ หรือชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเลยนะคะ มา มาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวธาตุดินค่ะ ดูจากไพ่เจ็บจังเลย Judgment ค่ะ เหมือนเขา จะอกหักเพราะคุณน่ะ Judgment เขายังอยากมีคุณอยู่นี่ แต่ไพ่ The Chariot ค่ะ แต่ถ้าคุณแบบเหมือนแบบถ้าห่างกันไปหรือเลิกกันไป อันนี้อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ไพ่ The Chariot เดี๋ยวจะกลับมาแต่อาจจะปล่อยทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง บางคนอาจจะเดือนสองเดือนเลยก็เป็นไปได้ เพราะณตอนนี้เขาก็คิดมากคิดหนักแล้วค่ะ ในส่วนนี้เขาเลือกที่จะนิ่งดีกว่า เหมือนเขาปล่อยไปก่อน เขาก็เหมือนคนคล้ายๆคนอกหักอะ แต่น่าจะมีรัก มีบุคคลที่สามที่มาทำให้คุณต้องแยกและห่างกัน ไพ่ของการหึงหวงเข้ามาเนาะ อืม คุณหึงหวงหรือเปล่าคะ ชาวธาตุดิน คุณอาจจะไปหึงหวงเขามากจนเกินไป แต่เขาคิดว่ามันเป็นแค่เพื่อนค่ะ ห้าถ้วยมันเป็นจุดบกพร่องเลย มันเป็นจุดที่แบบเหมือนยังรื้อฟื้นไม่ได้ค่ะ ไพ่ส่งเหรียญค่ะกับ Judgment อันนี้ต้องบอกเลยว่าดวงคุณยังมีเกณฑ์ที่จะกลับมาหากันและกันค่ะ หกเหรียญค่ะ หกเหรียญในที่นี้ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าเขาอยากให้คุณเป็นคนพูดหรือสื่อสารบ้างนะคะ ชาวธาตุดิน จริงๆความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็ยังรักคุณเหมือนกันอ่ะ เขาพยายามประคับประคองถึงที่สุดนะคะ ไพ่บอกว่าในลักษณะที่ว่าคุณน่ะ อ่า ชอบระแวงเขาหรือหึงหวงเขาในเรื่องบุคคลที่สาม ซึ่งเขาก็รักคุณค่ะ คนที่เข้ามาเขาก็บอกได้เลยว่าเป็นแค่เพื่อนนะคะ อ่า ไพ่ Temperance อ่า ต้องบอกเลย เขาก็อยากเริ่มต้นกับคุณ อยากเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ อยากให้ครอบครัวมันดีขึ้นนะ ไพ่ The World ค่ะ ไพ่ The World อ่า ด้วยระยะทางหรือเปล่าคะ คุณอาจจะไม่ได้อยู่กับเขาในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะเป็นระยะทางที่ห่างกันอยู่นะคะ ไพ่ในลักษณะที่คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันต้องเป็นลักษณะแบบเพื่อนจะดีมาก คุณยังฝังจำอยู่ตลอดเวลาเลยในความรู้สึกที่เขายังมองคุณในจุดบกพร่องในตรงนี้ ที่คุณอาจจะขี้หึง ขี้ระแวงนะคะ อ่า ทั้งๆที่เขาก็เปลี่ยนตัวเองให้กับคุณแล้ว พยายามเข้ากับครอบครัวของคุณแล้วนะคะ สองเหรียญค่ะ เขาพยายามประคับประคองให้ถึงที่สุดนะคะ เหมือนเป็นการที่ อ่า ในลักษณะคุณพูดจริง แต่คุณยังทำไม่ได้อะ ไพ่บอกว่าการนิ่งนะคะ ไพ่ The World ในลักษณะที่แบบว่าความรักความสัมพันธ์ไม่รู้ว่ามันจะอีกกะยาวไกลไหมที่จะเข้า ที่จะแบบเหมือนเข้าใจกันได้ เพราะณตอนนี้ก็คือเหมือนกลายเป็นว่าคุณพูดอย่างเดียวจริงๆนะ เขาถามว่าเขารับรู้ไหม เขารับรู้ เขาก็เสียใจนะคะ แต่เขายังไม่ปล่อยคุณไปไหนแน่นอน คำว่า judgment นะคะ อ่า แต่อาจจะช้าหน่อย แต่รู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะอยู่แดนไกลกันหน่อยนะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎค่ะ ราศีกรกฎที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงต่อ ขอไพ่ค่ะ Eight of Swords ไพ่ The Hangman ค่ะ เหมือนน่าจะมีการบล็อกหรือการแบบปิดกั้นซึ่งกันและกันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ ไพ่ The Hangman ค่ะ มันเหมือนเป็นจุดบกพร่องไปแล้วเนาะ มีโอกาสที่แบบเหมือนจะบล็อกกันหรือเลิกกันนะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุดิน มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วค่ะ ชาวธาตุดินนะ คุณจะใจแข็งพอไหม เพราะอยากจากไพ่ยังแข็งไม่พอนะ เป็นแค่ควีนเอง อ่า สามเหรียญค่ะ เขาจะติดต่อมาและสื่อสารมาหาคุณนะ เพราะดูจากไพ่คุณก็อยากจะตัดจบอยู่เหมือนกัน สามดาบมันเป็นเรื่องของบุคคลที่สามหรือเปล่าคะ ที่มาทิ่มแทงหัวใจให้คุณรู้สึกเจ็บปวดขนาดนี้ มันเหมือนคนที่เสียเสียกันไป มีใครสักคนนึงมีความลับและหลอกลวงซึ่งกันและกันนะคะ อ่า ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เลิกกันนะ ในเรื่องบุคคลที่สาม ในช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุดิน ไพ่หกคทาค่ะ ถามว่าคุณมีชัยไหม อันนี้ต้องบอกว่ามีชัยนะคะ สี่เหรียญค่ะ มีไพ่ของการหึงหวงหนักมากนะ ของชาวธาตุดิน ให้ระวังในเรื่องบุคคลที่สาม ที่จะมาทำให้คุณแตก ร้าวซึ่งกันและกัน แต่ถามว่าคุณจะห่างกันได้ไหม อันเนี้ยนี่ต้องบอกว่ายังนะ ยังมีการวนกลับมานะคะ มันเลิกกันจริง มันเลิกกันแบบได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวถึงกลับมาหากันน่ะ บางคนก็เป็นเดือนสองเดือนนะคะ ไพ่ The Sun ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันไปได้ต่อ ต่อให้คุณเลิกกันแค่ไหน มันก็มีทางแก้ไขปัญหา อ่า กลายเป็นว่าต้องรอหน่อยนะ ในความสัมพันธ์นี้มีการติดต่อมาต้องรอหน่อย มีความหึงหวงซึ่งกันและกัน แปดเหรียญค่ะ มีเรียกร้องความสนใจให้เห็นว่าเราเจ็บปวดแค่ไหน ช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจจะดราม่านิดนึงนะคะ อ่า ผ่านโซเชียลค่ะ ไพ่ The Sun อืม ใครอาจจะเป็นคนที่นิสัยเด็กและเอาแต่ใจ และก็แบบนิสัยเด็กมากๆนะคะ ถ้าดูจากไพ่ อ่า ในช่วงนี้เน้นไปในเรื่องของการงาน การงานของคุณจะโดดเด่นมากค่ะ ตัดปัญหาตรงนี้ไปก่อนนะ เพราะจริงๆคุณยังตัดกันไม่ขาดค่ะ เดี๋ยวมันจะวนกลับมาหากันเองนะคะ ยังผูกกันอยู่เนาะ อ่า มาดูจากไพ่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ อ่า ไม่มีธาตุอะไร ธาตุเด่นๆก็คือน่าจะเป็นธาตุดินด้วยกันนะคะ ในช่วงนี้นะ ดินกับดินค่ะ ขอไพ่ซิว่า คนรักอยากบอกอะไรคะ คนที่คลุมเครืออยากบอกอะไรชาวธาตุดิน ยังรักอยู่ค่ะ ให้คิดถึงตอนที่รักกันใหม่ๆนะคะ ไพ่บอกว่ามีความเพียรพยายามกว่าจะได้กันมากว่าจะได้รักกันเนาะ ให้คิดถึงวันวานค่ะนะคะ ชาวส่องและก็ชาวธาตุดินเนาะ จริงๆว่าคุณยังรักกันอยู่ทุกอย่างอ่ะมันมีทางออกค่ะ พรุ่งนี้ก็คือวันใหม่แล้ว อืม จะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ ไพ่บอกว่าเราไปพร้อมกันดีกว่าไหม ไปด้วยกันดีกว่าไหม ทะเลาะกันก็ จิตก็เสียหมดเนาะ อืม สู้แบบหันหน้าคุยกันแล้วก็ถามความเป็นจริงดีกว่าค่ะ ในเรื่องบุคคลที่สามนะ อ่า ช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุดินมีเกณฑ์ที่จะได้เงินค่ะ ดูจากไพ่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีรักสามเศร้าจริงๆนะ เปิดใจค่ะ ไพ่บอกเปิดใจคุยกัน หันหน้าคุยกันนะคะ คำพูดดีๆมันจะเป็นการที่เหมือนจะแก้ไขกันได้นะคะ มา มาดูให้สำหรับคนโสดดีกว่าค่ะ คนโสดของชาวธาตุดินเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวธาตุดินนะคะ มาใบแรกเลย Queen Queen of Wands ก็คือ อ่า ราชินี Queen ถือกระถางเนาะ อ่า ลักษณะที่ว่ามันอยู่ที่ตัวคุณน่ะ ไพ่บอกว่าเหมือนคุณอยากจะ move on อะไรบางอย่างนะ ชอบเขาอะ ชอบมากๆด้วย แล้วเขาก็ชอบคุณนี่ค่ะ Wheel of Fortune ถามว่ามีโอกาสได้คบกันไหม มีโอกาสจ้า สำหรับคนโสด รู้สึกว่าเป็นสิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งที่ดีด้วยค่ะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะอยู่ไกลจากคุณนะคะ อ่า ต่อให้คุณหันหลังหรือไม่ได้พูดคุย คุณวนกลับมาหากันนะ กลับมาพูดคุย เพราะความรู้สึกความรักอะไรอย่างเงี้ย มันยังมีความมั่นคงค่ะ ถามว่ามีผลประโยชน์ซึ่งกันหรือกัน ซึ่งกันและกันไหม มีค่ะ มีผลประโยชน์นะในที่นี้ แต่ต้องบอกว่าผลประโยชน์ในที่นี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความสุขมากกว่าค่ะ แล้วก็ต้องมีเรื่องการเงินด้วยนะ ไพ่ขึ้นมาเด่น เขาอาจจะเป็นคนสายเปย์นะคะ ชาวธาตุดิน ว้าว เขาอาจจะดูเด็กกว่าคุณ หรืออาจจะนิสัยเด็กหรือขี้อ้อนนะคะ ถ้าใครชอบนะ ไพ่บอกว่า ช่วงนี้เขาอาจจะนิ่งเงียบไปหรือเปล่า เขาอาจจะไม่พูดคุยกับคุณ อืม อาจจะเป็นรักสามเศร้านิดนึง เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า มีไพ่ The Devil ค่ะ นะ สำหรับคนโสด คุณอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของนะคะ หรืออาจจะแบบเหมือนเป็นรักสามเศร้าอยู่นะตอนนี้ เขาอาจจะดูเด็กกว่าคุณ หรือนิสัยเด็กกว่าคุณเนาะ อ่า ในลักษณะเขาอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่พูดจาดี เป็นคนที่คำพูดดีๆ มีให้ตลอด Wheel of Fortune ในลักษณะที่ว่าถ้าคุณได้คบกับเขาดีไหม อันนี้ต้องบอกว่าดีค่ะ Wheel of Fortune แล้วก็สี่กระทามีความมั่นคงค่ะ คนที่ห่างหายไปนะคะ กลับมาวนพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีมังกรด้วยกันนะคะ คนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งด้วย ว้าว ดีจังเลย ไพ่สวยนะ คนโสดของธาตุดิน ขอไพ่ค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับชาวธาตุดินเอ่ย เขารู้สึกไงกับชาวธาตุดินคะ คนโสด สามถ้วยค่ะ เขาก็ยังอยากที่จะเป็นเพื่อนกับคุณ อยากจะแฮปปี้กับคุณอยู่ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน หรืออยู่แดนไกล ไพ่บอกว่า อ่า เขาไม่ชอบ ที่คุณเป็นแบบคนที่หัวร้อน เอาแต่ใจนะ ชาวธาตุดิน อืม คุณบางทีคุณหัวร้อนอ่ะ เขาบางทีเขาไม่ชอบไง นะคะ แล้วก็เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่เก่ง ทำงานเก่งนะคะ ไพ่บอกว่า ณ ตอนนี้กลายเป็นว่าความรักความสัมพันธ์คุณดูนิ่งๆเนาะ ไพ่บอกว่า เขาก็คิดว่าอนาคตแหละ ถ้าได้มากกว่าเพื่อนก็ ค่อยว่ากันจะเป็นแฟน เขามองปัญหาอยู่อะ ปัญหาหลาย ๆ อย่างในเรื่องของระยะทางของกันและกัน มีการพูดคุยอะมีเนาะ อืม เขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแหละ เป็นคนที่โอเคเลย แต่คุณกับเขาอะไม่ได้ค่อยได้คุยกันนะ เขารู้สึกว่ามันห่างๆกันน่ะ เหมือนตอนนี้ไม่ได้คุยอะ ดูแล้ว คือเขาอยากให้คุณน่ะ take action หรือคุยกับเขาบ้างนะคะ ชาวธาตุดิน ไพ่ The Sun ค่ะ อืม เขาอาจจะชอบความอ้อนของคุณหรือเปล่า เขาเห็นคุณเป็นเด็กอะ หรือเขาอาจจะเด็กกว่าคุณ ไพ่บอกว่าบางทีเขาก็อยากเอาชนะคุณนะ กับการที่คุณนิ่งเงียบ ด้วยความที่สองดาบเขาไม่รู้ว่าจะทักไปดีไหม หรือจะไม่ทักดี กลายเป็นว่าเขานิ่งดีกว่า เพราะจริงๆเขาไม่ได้ผิดอะไร อืม อยู่ดีๆความรักความสัมพันธ์ของคุณมันนิ่งไปเอง เงียบไปเอง หายไปเอง อาจจะเป็นตัวคุณ มันเป็นสิ่งที่เขาคิดว่ามันสิ่งที่ถูกต้อง อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ อ่า ถ้าดูจากไพ่โดยรวมๆเลยก็คือลักษณะที่ อ่า ชาวธาตุดินไม่เข้าไปคุยหรือไม่พูดคุยกับเขาเนาะ เขาพร้อมที่จะเป็นเพื่อนได้ค่ะ เพราะณตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้คุยกันหรือห่างกันนะคะ ขอไพ่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินค่ะ มันอาจจะมีอุปสรรคหน่อย อาจจะมีกำแพงค่ะ Justice มันเป็นเรื่องของความชัดเจน เรื่องของความถูกต้องนะคะ ไพ่บอกว่าไพ่ ไพ่ The Chariot ลักษณะที่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ อ่า ณ ตอนนี้ก็คือมันอาจจะแบบยังไม่เดินทางมากำลังเดินทาง ต้องบอกว่ากำลังเดินทางค่ะ โทษที อ่า ไพ่บอกว่า คุณอาจจะเสียใจเนาะกับความสัมพันธ์นี้ เพราะคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะไปต่อกับเขาดีไหม หรือพอแค่นี้ ก็อยากคุยอยากสื่อสารนะ แต่ก็มีกำแพงในเรื่องของความถูกต้องความชัดเจน อ่า ไพ่ The Lover ก็คือช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจจะรักหรือหลงเหมือนกันนะกับคนโสด แต่ด้วยความที่ห่างกันหรือไม่ได้พูดคุยกันนะ ไพ่บอก มันก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วค่ะ ไพ่บอกถ้าคุณไม่พูดคุยมันก็เป็นการเงียบนะคะ ชาวธาตุดิน อยากเอาชนะเนาะ ไพ่บอก อ่า ความสัมพันธ์มันต่างคนต่างอยากเอาชนะค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ ณ ตอนนี้ต่างคนก็ต่างมโนคิดไปนู่นคิดไปนี่แล้วค่ะ แต่ความรักความสัมพันธ์อันนี้ต้องบอกเลยเขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่า ก็ต้องคอยดูให้เขาดีๆนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่มีนะ สำหรับคนโสดน่าจะไม่มีโทษทีค่ะ อ่า เขาอาจจะมีก็ได้ เพราะดูจากไพ่มันเป็นการที่นิ่ง ต่างคนต่างนิ่งเลย ต่างคนต่างไม่สนใจ ต่างคนต่างตัดไปแล้วกันแล้วกัน อ่า หันไปเน้นเรื่องของตัวของตัวเองนะคะ ไพ่บอก แต่ก็มีโอกาสได้เจอกันนะคะ มีไพ่ The Chariot อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย มันอาจจะโดยรวมลักษณะก็คือเหมือนความถูกต้องความชัดเจนแหละค่ะ ถ้าจากไพ่ อาจจะเป็นชาวราศีมังกร ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีตุลค่ะ มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคนโสดค่ะ ขอไพ่ให้กับคนโสดด้วยค่ะ อ่า โทษที คิดถึง เขาคิดถึงคุณค่ะ อืม เขาก็อยากขยับขยายความรักความสัมพันธ์นี้ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าเขาก็อยากจะเป็นแฟนคุณอยู่นะ เขาก็รักคุณนี่ รักคุณชอบคุณอยู่นะคะ แต่ก็ยังอยากเอาชนะนะ ไพ่บอกว่าต้องมีการสื่อสารและพูดคุยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณจะไปได้ต่อ ถ้าได้แต่คิดถึงมันก็จะอยู่แค่ตรงนี้ค่ะ ได้แต่แค่คิดถึงนะ อ่ะ มาดูไพ่สรุปค่ะ สำหรับคนโสดค่ะ ว้าว คุณอาจจะเป็นคู่กันและกันและก็ได้นะคะ ลองเปิดใจหาคำตอบให้กับตัวเองค่ะ ณ ตอนนี้แต่ก็จริงๆ อันนี้นี่ก็ไม่ได้สนับสนุนเนาะ แต่อ่านตามไพ่ค่ะ ลักษณะที่ว่ามันเป็นรัก สามคนอยู่ สองคน ก็คือเขาอาจจะมีคนของเขา แต่คุณก็รักเขา เขาก็ชอบคุณ แต่ณตอนนี้ก็คือมันเป็นเรื่องคนสองคนนะคะ ก็ถ้าเรื่องของความถูกต้อง นิด นิดจะให้นิดอธิบายเลยก็ลักษณะที่ว่าให้เขาเป็นโสดก่อนดีกว่านะคะ มันถึงจะดีเนาะ ให้เขาเคลียร์กับชีวิตปัญหาของเขาก่อน มาดูให้กับการงาน ขอไพ่การงานหน่อยค่ะ ของชาวธาตุดิน King of Cups ค่ะ Ace of Wands ทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆนะคะ จะมีเกณฑ์เริ่มต้นการงานใหม่ๆนะคะ ไพ่บอกว่าหัวกระทาค่ะ มีชัยอยู่ The Magician ค่ะ การงานก็ถือว่าคุณก็เก่งทีเดียวนะ สามารถจัดแจงในเรื่องของการงานได้ทีเดียวค่ะ การงานต้องบอกว่าดีเลยนะ ดูจากไพ่ ถ้าใครอยากจะขยับขยาย อ่า ในเรื่องของการงานก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายใครนะคะ หรือใครที่เปิดธุรกิจของตัวเอง อาจจะได้เพิ่มสาขาหนึ่ง เพิ่มอีกสองขาสาขานะคะ ก็มีการขยับขยายหรือเปลี่ยนนะคะ ถ้าใครคิดว่าจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้จะมีโอกาสเปลี่ยนไหม มีค่ะ ไพ่บอกนะ มีโอกาสเปลี่ยนค่ะ ไพ่แปดคทาค่ะ การสื่อสาร รู้สึกว่าการงานของคุณมันไปได้ไวและเจริญเติบโตได้เร็วทีเดียวนะคะ สามคทาเป็นอนาคตเลย ต้องบอกว่าดีมากๆเลยสำหรับการงานของชาวธาตุดินนะคะ ใครคิดที่จะเริ่มต้นงานในเดือนนี้นะคะ เป็นของประจำเดือนธันวานะคะ โทษทีนิดลืมบอก มีโอกาสดีเลยค่ะนะ ดีเลยในเรื่องของการงาน เป็นว่าเราจะอยู่ได้นานไหม อยู่ได้นาน เป็นคืออนาคตของเราเลย ทำงานประสบความสำเร็จเลยค่ะ ขอไพ่การเงินหน่อยค่ะ มีเกณฑ์จะได้เงินนะคะ ชาวธาตุดิน สี่ถ้วย มันยังเป็นอะไรที่เบื่อหน่ายจำเจ ถามว่ามีเงินเก็บไหม อ่า เดี๋ยวดูนะคะ ก็คือเหมือน เหมือนการเงินอะได้จริง แต่ก็คือ มันก็จะแบบนิ่งๆหน่อยอะ เหมือนจ่าย จ่ายเจ็บหนักเหมือนกัน ได้มาก็จ่ายออกดูแล้วจากไพ่ สิ่งที่เราชอบ หมดกับสิ่งที่เราชอบอะนะ แล้วก็ได้จากการงานนะคะ ไพ่บอกนะ มันการเงินมันอาจจะดูเงียบๆนิ่งๆเนาะ ไพ่บอกว่าพยายาม พยายามใจแข็งบ้างนะ ว้าว ถ้าคุณได้เงินมาแล้วมีโอกาสที่แบบเหมือนคุณจะเอาเงินไปใช้หมดนะ ดูจากไพ่ ช่วงนี้การเงินคุณไม่ค่อยโอเคเลยนะคะ ชาวธาตุดิน เนี่ยเห็นไหม ดูจากไพ่ได้มาก็ถ่ายออกหมดเลย จนกลายเป็นว่าเงินไม่เหลือแล้ว ห้าเหรียญนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการเงินหน่อยนะ นิดฝากติดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปต่อๆไป ถ้านิดพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะ อ่า ใครอยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ